เฮ้ยแก เคยคิดปะว่าถ้าวันหนึ่งโลกเราแม่งเกิดบั๊กขึ้นมา แบบจู่ๆภูเขาไฟระเบิดตุ้มตาม แผ่นดินไหวจนตึกถล่ม หรือโรคระบาดลงเซิร์ฟเวอร์มนุษย์จนคนตายเป็นเบือ ถ้าเป็นพวกเราสมัยนี้ก็คงด่ารัฐบาล หรือไม่ก็รอวัคซีนใช่ปะ แต่ถ้าย้อนไปสัก 500 ปีก่อน ในอาณาจักรอินคา เขาไม่มีฝ่าย Customer Service ให้โทรด่าว่ะ ทางออกเดียวของพวกเขาคือการเปย์ครับ และของที่เปย์ให้พระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ไก่ต้ม ไม่ใช่หัวหมู แต่เป็นเด็กตัวเป็นๆ สวัสดีเพื่อนฝูงชาวแก๊ง วันนี้จะพาไปเปิดไฟล์ลับระดับ Top Secret ของโลกโบราณ กับเคสที่ชื่อว่า The Ice Maiden หรือน้องฮวนนิต้า ที่ไม่ใช่ชื่อป้าข้างบ้านนะเว้ย แต่เป็นเด็กสาววัยรุ่นที่ถูกแช่แข็งเป็นหวานเย็น อยู่บนยอดเขาสูงกว่าตึกใบหยกสองตึกต่อกันมานานกว่า 500 ปี หลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ มัมมี่เหรอ ก็เหมือนอียิปต์ปะ พันผ้าลุ่ยๆ ผิด ผิดมหันต์หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้ เพราะน้องฮวนนิต้าคนนี้ไม่ใช่มัมมี่แห้งกรังแบบนั้น แต่นางคือไทม์แคปซูลที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่มนุษย์เราเคยเจอ เรียกว่าผิวหนังยังเต่งตึง เลือดยังอยู่ในหัวใจ เหมือนเพิ่งกด pause เกมไว้เมื่อกี้เลย วันนี้เราจะมาแกะรอยกันว่าทำไมเด็กสาวหน้าตาดี โปรไฟล์เลิศ ถึงต้องเดินเท้าขึ้นไปบนยอดเขานรกแตกเพื่อไปตาย มันคือการฆาตกรรมอำมหิต หรือภารกิจกู้โลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายตาพวกเขากันแน่ เตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อม แล้วมาฟังเรื่องนี้กัน เพราะบอกเลยว่าพีคยิ่งกว่าซีรีส์ Netflix แน่นอน ไปลุย เรื่องมันเริ่มขึ้นในปี 1995 แก ปีนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่เพลงยุค 90 ที่ดังนะ แต่ที่ประเทศเปรู แถบเทือกเขาแอนดีส มันมีอีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้น คือภูเขาไฟซาบังกายา จู่ๆนางก็เกิดหัวร้อน ระเบิดตุ้มต้ามพ่นขี้เถ้าออกมาอย่างบ้าคลั่ง ทีนี้พอมันร้อนมากๆเข้า มันก็ไปส่งผลกระทบกับเพื่อนบ้าน คือยอดเขาอัมปาโตที่อยู่ใกล้ๆกัน ปกติยอดเขานี้จะมีหิมะปกคลุมหนาเตอะเป็นพันปี เหมือนตู้แช่แข็งยักษ์ที่ไม่มีใครไปถอดปลั๊ก แต่เพราะความร้อนจากภูเขาไฟข้างๆ นี่แหละ มันเลยทำให้หิมะบนยอดเขาอัมปาโตละลายลงมา และนั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของความพีค ตอนนั้นมีนักสำรวจคนหนึ่งชื่อลุงโยฮัน ไรฮาร์ด แกเป็นนักโบราณคดีสายลุย อารมณ์อินเดียนาโจนส์เวอร์ชั่นปีนเขา แกกับคู่หูชื่อมิเกล ซาราเต้ ก็แบกเป้ขึ้นไปสำรวจความเสียหายบนยอดเขาอัมปาโต คือต้องเข้าใจก่อนว่าการปีนเขาสูงระดับ 6,000 กว่าเมตรเนี่ย มันไม่ใช่เดินเล่นสวนลุมนะเว้ย ออกซิเจนมันบางเฉียบ หายใจทีเหมือนดูดอากาศผ่านหลอดกาแฟ แต่ในขณะที่ลุงแกกำลังเดินโซเซเพราะความเหนื่อย จู่ๆสายตาแกก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่ก้อนหิน แต่มันคือขนนกสีแดง สดๆ ที่โผล่ขึ้นมาจากกองหิมะ แก ขนนกสีแดงบนยอดเขาสูงเสียดฟ้าที่มีแต่หินกับน้ำแข็งเนี่ยนะ มันผิดที่ผิดทางสุดๆ เหมือนเจอแก้วชานมไข่มุกวางอยู่บนดวงจันทร์น่ะ ลุงแกเลยรู้ทันทีว่างานเข้าแล้ว หรือไม่ก็แจ็คพอตแตกแน่นอน พอลุงโยฮันกับมิเกลเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ขนนกสีแดงนั้นมันติดอยู่กับตุ๊กตาไม้ตัวเล็กๆ แก แต่มันไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ไก่กานะ มันคือตุ๊กตาอารยธรรมอินคาแท้ๆ ที่ดูปุ๊บรู้ปั๊บว่าของดี แล้วพอมองลงไปข้างล่างอีกนิดนึง พวกเขาก็เจอห่อผ้าขนาดใหญ่ จังหวะนั้นคือหัวใจเต้นรัวเป็นกลองชุดแล้ว นึกภาพตามนะ บนยอดเขาสูงชัน ลมพัดแรงจนหน้าชา แดดเปรี้ยงๆ แล้วมีห่อผ้าโบราณนอนแอ้งแม้งอยู่ คือถ้าเป็นหนังผีก็ต้องมีดนตรีประกอบแล้วปะ ลุงโยฮันค่อยๆ ยกห่อผ้านั้นขึ้นมา หนัก มันหนักกว่าที่คิด พอลองส่องดูในรอยขาดของผ้า สิ่งที่สบตาแกกลับมา ไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่เพชรพลอย แต่มันคือใบหน้าของมนุษย์แก ผิวหนังแห้งๆ ที่ยังดูเป็นรูปเป็นร่าง แกเอ้ย วินาทีนั้น ลุงแกรู้เลยว่า นี่ไม่ใช่แค่ศพนักปีนเขาที่หลงทาง แต่นี่คือมัมมี่อินคาที่หลุดออกมาจากช่องฟรีซธรรมชาติ เพราะหิมะละลาย และประเด็นคืออะไรรู้ปะ ห่อผ้านี้มันกลิ้งตกลงมาจากจุดฝังเดิม ข้างบนลงมาค้างเต่งอยู่ริมหน้าผา คือถ้าลุงแกมาช้ากว่านี้อีกแค่นิดเดียว หรือหิมะละลายมากกว่านี้อีกหน่อย น้องฮวนนิต้าของเราก็คงกลิ้งหลุนหลุนลงเหวหายสาบสูญไปตลอดกาล เหมือนไฟล์งานที่ลืมกดเซฟแล้วไฟดับอะ นี่มันจังหวะนรกที่กลายเป็นสวรรค์ชัดๆ ทีนี้ปัญหาเกิดครับ เจอของดีระดับโลกขนาดนี้ จะทิ้งไว้แล้วเดินลงไปเรียกตำรวจเหรอ ไม่ได้ เพราะแดดบนภูเขามันแรงมาก รังสี UV คือระดับเผาไหม้ ถ้าน้องฮวนนิต้าตากแดดอยู่อย่างนั้น น้ำแข็งจะละลาย แล้วแบคทีเรียที่หลับมา 500 ปี จะตื่นมาปาร์ตี้บนร่างน้องทันที สภาพน้องจะเละเทะจนเอาไปศึกษาต่อไม่ได้ นึกภาพไอติมที่วางทิ้งไว้กลางแดดดูสิ ลุงโยฮันกับมิเกลเลยต้องตัดสินใจทำภารกิจแบกศพลงเขาเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นเลย ไม่มีเฮลิคอปเตอร์มารับ ไม่มีทีมซัพพอร์ต มีแต่ลุงแกสองคนกับเป้ใบใหญ่ๆ ลองจินตนาการนะ แบกน้ำหนักประมาณ 40 กิโล คือน้ำหนักตัวน้อง บวกน้ำแข็งที่เกาะอยู่ บวกข้าวของเครื่องใช้ เดินลงกับเขาสูง 6,000 เมตร ทางก็ชัน อากาศก็บาง แล้วต้องทำเวลาด้วยนะ ห้ามช้า เหมือนต้องแบกเพื่อนที่เมาพับกลับหอพัก แต่หอพักอยู่ชั้น 50 แล้วลิฟต์เสีย ระหว่างลงทางนี่คือทุลักทุเลมาก มีช็อตที่ต้องข้ามลำธาร ข้ามโขดหิน คือต้องระวังสุดชีวิต ห้ามทำน้องหล่น ห้ามกระแทก เพราะน้องเปราะบางมาก แช่แข็งมา 500 ปี เหมือนแก้วบางๆอะ ถ้าแตกคือจบ เกมโอเวอร์ทันที นี่คือภารกิจกู้ภัยที่ระทึกใจกว่าหนังแอคชั่นบางเรื่องเลยนะบอกเลย พอลากสังขารพาน้องลงมาถึงตีนเขา แล้วส่งขึ้นรถบัส ใช่ ฟังไม่ผิด ขึ้นรถบัส เข้าเมืองอาเรกิปาได้สำเร็จ ข่าวก็แพร่กระสับออกไปไวเหมือนดราม่าในทวิตเตอร์ สื่อทั่วโลกแห่กันมาทำข่าว เพราะนี่คือการค้นพบมัมมี่อินคาเพศหญิงที่สมบูรณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์ ทีนี้มาเรื่องชื่อครับทำไมถึงชื่อฮวนนิต้า คือตอนเจอเนี่ยเขาไม่ได้มีบัตรประชาชนแปะไว้นะ ชื่อจริง ๆ แล้วตั้งตามชื่อของลุงโยฮัน ผู้ค้นพบนั่นแหละ แต่แปลงเป็นภาษาสเปนแบบผู้หญิงให้น่ารักน่ารักว่าฮวนนิต้าหรือ Little โยนนั่นเอง แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนก็จะเรียกน้องว่า The Ice Maiden หรือเจ้าหญิงน้ำแข็ง ฟังดูดิสนีย์มาก แต่เรื่องราวของนางไม่ได้ร้องเพลง Let It Go นะจ๊ะ เพราะนางไปแบบ Let Me Die เพื่อปวงชนชาวอินคาครับ ความสมบูรณ์ของนางนี่แหละที่ทำให้โลกตะลึง คือผมเผ้ายังอยู่ครบ ผิวหนัง เสื้อผ้า อวัยวะภายใน ทุกอย่างถูก freeze ไว้แบบ perfect condition เหมือนเพิ่งตายเมื่อวานซืนเลย นี่มันเทคโนโลยีการดองศพโดยธรรมชาติที่ล้ำกว่าห้องเย็นบ้านเราอีกนะเนี่ย เอาละ พักเรื่องการค้นพบแป๊บหนึ่ง มาเจาะลึกที่ตัวน้องฮวนนิต้ากันบ้างว่า นางเป็นใครทำไมถึงต้องไปนอนหนาวตายอยู่บนนั้น จากการตรวจ DNA และสภาพร่างกาย สรุปได้ว่าตอนตาย น้องอายุประมาณ 12 ถึง 15 ปี มต้นถึงมปลายเองนะแก คือวัยกำลังใสๆ วัยกำลังติ่งไอดอลเลย แต่น้องไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเด็กธรรมดาครับ น้องเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องบรรณาการ ในสมัยอินคาเนี่ยเขาจะมีพิธีกรรมชื่อว่าคาปาโกชา แปลง่ายๆ คือพิธีบูชายัญมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็น big event ระดับประเทศ ไม่ใช่ใครจะเดินดุ่มๆไปสมัครได้นะ เว้ย มีการ casting ยิ่งกว่าประกวดนางงามจักรวาล เด็กที่จะถูกเลือกต้อง perfect เท่านั้น ห้ามมีแผลเป็น ห้ามพิการ หน้าตาต้องสวย ผิวพรรณต้องดี และที่สำคัญต้องบริสุทธิ์ผุดผ่อง หรือ virgin เปรียบเทียบง่ายๆ คือต้องเป็นเกรด SSR ของสังคมตอนนั้น พ่อแม่บ้านไหนลูกได้รับเลือกนี่คือยืดเลย เหมือนลูกสอบติดหมอจุฬายกหมู่บ้านแห่แหนกันสุดฤทธิ์ เพราะถือว่าได้ดองกับพระเจ้า เป็นเกียรติยศสูงสุดของวงศ์ตระกูล ถึงแม้ลูกจะตายก็เถอะ
พอผ่านรอบออดิชั่นเข้ามาแล้ว ชีวิตของเด็กที่ถูกเลือก เราเรียกว่าอักลาหรือ Sun Virgins จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า เอ้ย หลังมือทันที จากเด็กชาวบ้านธรรมดาจะได้รับการอัปเกรดสถานะเป็น VIP น้องจะถูกพาตัวไปเข้าคอร์สเก็บตัว เหมือนศิลปินฝึกหัดเกาหลี แต่โหดกว่าตรงที่ปลายทางคือความตาย ในช่วง1 ปีก่อนพิธี น้องจะถูกเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี อาหารการกินนี่คือบุฟเฟ่โรงแรม 5 ดาว กินเนื้อสัตว์ กินข้าวโพด ซึ่งสมัยนั้นคือของหรูมากนะ ผมเผ้าหวีเรียบแปล้ เสื้อผ้านี่ทอจากขนอัลปาก้าเกรดพรีเมียม นักวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจเส้นผมของฮวนนิต้า พบว่าค่าไอโซโทปในผมมันฟ้องเลยว่า ช่วงปีสุดท้าย น้องกินดีอยู่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด คือขุนให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ เพื่อให้พระเจ้าเห็นแล้วแบบ น่ากิน เอ้ย น่าพอใจ นอกจากอาหารกายแล้ว ยังมีอาหารใจด้วย นั่นคือใบโคคา และเหล้าข้าวโพด ชิชา ใช่ครับ น้องถูกหม่อม ผลตรวจผมบอกชัดเจนว่า ยิ่งใกล้วันตาย ปริมาณแอลกอฮอล์และโคเคนในร่างกายน้องพุ่งสูงปรี๊ด คือเขาไม่ได้กะให้เมาหัวราน้ำนะ แต่เพื่อให้เด็กอยู่ในสภาวะเคลิ้มเคลิ้มมึนๆ กึ่งหลับกึ่งตื่น จะได้ไม่กลัว และติดต่อกับวิญญาณได้ง่ายขึ้น หรือจริงๆ คือจะได้เดินขึ้นเขาไหว โดยไม่สติแตกไปซะก่อน ตัดภาพมาที่คำถามสำคัญ ทำไมต้องฆ่าเด็ก พวกอินคาเป็นโรคจิตเหรอ คำตอบคือ ไม่ใช่ครับ ในมุมมองของพวกเขา ย้ำว่ามุมมองเขานะ นี่คือ business deal ที่แฟร์ที่สุด ชาวอินคาเชื่อว่าโลกนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังของอาปู หรือเทพเจ้าภูเขา ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว ภัยแล้ง น้ำท่วม ทั้งหมดคือเทพเจ้ากำลังงอแง หรือพิโรธ เพราะมนุษย์ดูแลไม่ดี วิธีแก้ปัญหาก็ต้องส่งสิ่งที่มีค่าที่สุดไปให้ แล้วอะไรล่ะ ที่มีค่าที่สุด ทองคำเหรอ ผ้าไหมเหรอ ก็งั้นๆน่ะ สิ่งที่มีค่าที่สุดคืออนาคตของเผ่าพันธุ์ นั่นก็คือเด็กที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบไง มันคือการแลกเปลี่ยนที่เจ็บปวดแต่จำเป็น ในความคิดเขา เหมือนยอมจ่ายภาษีแพงๆ เพื่อให้รัฐบาลสร้างถนนดีๆอ่ะ แต่นี่คือจ่ายด้วยชีวิตลูกหลาน เพื่อให้ภูเขาไฟสงบ ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ให้จักรพรรดิหรือซาปาอินคาอายุยืน ดังนั้นฮวนนิต้าไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเหยื่อที่น่าสงสาร แต่ถูกมองว่าเป็นทูตหรือ ambassador ที่ได้รับมอบหมายไปเจรจากับบอสใหญ่บนสวรรค์ ฟังดูเท่ปะ แต่ก็นั่นแหละ แลกด้วยชีวิตนะจ๊ะ เอาล่ะ ถึงเวลาออกเดินทาง ขบวนแห่ของฮวนนิต้าไม่ได้ไก่กานะครับ ยิ่งใหญ่ระดับขบวนพาเหรดโอลิมปิก เริ่มสตาร์ทจากเมืองหลวงกุสโก จุดศูนย์กลางจักรวาลอินคา มีนักบวชหรือ priest ขุนนาง พ่อแม่พี่น้อง ร่วมขบวนแห่กันไปเป็นพรวน เป้าหมายคือยอดเขาอัมปาโต ระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆนะ เดินเท้าเป็นร้อยๆกิโลเมตร ผ่านป่า ผ่านเขา ผ่านทะเลทราย ระหว่างทางชาวบ้านร้านตลาดก็จะออกมาต้อนรับกราบไหว้บูชาฮวนนิต้า ประหนึ่งเทพธิดาเดินดิน Living Goddess คือน้องยังไม่ตายนะ แต่เขานับถือว่าเป็นเทพไปแล้ว ใครได้สัมผัสชายเสื้อ ได้ถวายน้ำ ถือเป็นสิริมงคลสูงสุด ลองคิดถึงใจน้องฮวนนิต้าดู เด็กอายุ 13-14 เดินท่ามกลางเสียงสรรเสริญ แต่ในใจจะคิดอะไรอยู่ จะภูมิใจ จะกลัว หรือจะแค่อยากกลับไปวิ่งเล่นกับเพื่อน ที่แน่ ๆ คือ น้องไม่มีสิทธิ์กด cancel ครับ ภารกิจนี้คือ one way ticket ตีตั๋วขาไปอย่างเดียว ไม่มีขากลับ เมื่อขบวนพาเหรดเดินทางมาถึงตีนเขาอัมปาโต ของจริงเริ่มตรงนี้แหละครับ การปีนเขาหิมะสูง 6,000 เมตร สมัยนั้นไม่มีชุดกันหนาว North Face ไม่มีรองเท้าเดินหิมะ Gore-Tex มีแต่รองเท้าแตะหลังกับผ้าคลุมขนสัตว์ พวกเขาต้องค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป ตั้งแคมป์พักแรมตามจุดต่างๆ เรียกว่าทัมโบ และที่แคมป์สุดท้ายก่อนถึงยอดเขา นี่คือจุด Last Supper ปาร์ตี้สั่งลาครั้งสุดท้าย หลักฐานทางโบราณคดีบอกเราว่า มีการกินเลี้ยงกันตรงนี้ น้องฮวนนิต้าคงได้กินอาหารมื้อสุดท้ายที่อร่อยที่สุด และผสมยาชาธรรมชาติเยอะที่สุด บรรยากาศคงกึ่งกึ่งงานบวชผสมงานศพ คือมีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็มีความหดหู่แฝงอยู่ พ่อแม่ถ้าตามมาด้วย คงได้กอดลูกเป็นครั้งสุดท้ายตรงนี้ ก่อนที่นักบวชจะพาตัวน้องเดินต่อขึ้นไปสู่ kill zone หรือเขตสังหารบนยอดเขา ที่ซึ่งออกซิเจนมีน้อยจนแทบจะวูบได้ตลอดเวลา มาดูกระเป๋าเป้ของน้องฮวนนิต้ากันบ้าง ว่าเตรียมอะไรไปโลกหน้าบ้าง ตอนที่ลุงโยฮันเจอศพ รอบๆตัวน้องมีข้าวของเครื่องใช้เยอะมาก เรียกว่า grave goods มีทั้ง ตุ๊กตา ตุ๊กตาผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่งตัวเหมือนฮวนนิต้าเป๊ะ เหมือนเป็น action figure ของตัวน้องเอง เอาไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา หรือเป็นตัวแทนรับใช้ รูปสิปั้นลามะทำจากทอง เงินและเปลือกหอย ของ rare item สื่อถึงความมั่งคั่งและการขนส่งในโลกหน้า อาหารและเครื่องดื่ม หม้อดินเผาใส่เหล้าข้าวโพด ถุงใส่ใบโคคา เนื้อตากแห้ง คือกลัวน้องหิวแหละ เดินทางไกลนี่ เสื้อผ้า ผ้าคลุมไหล่ทอละเอียด ตูปู เข็มกลัดทองคำ ชุดที่น้องใส่นี่คือแฟชั่นชั้นสูงของอินคาเลยนะ บอกยศบอกตำแหน่งชัดเจน ของพวกนี้ไม่ใช่แค่ของที่ระลึก แต่มันคือ starter pack สำหรับชีวิตใหม่ในฐานะเทพเจ้า คือไปถึงสวรรค์ปุ๊บ มีของใช้ปั๊บ ไม่ต้องไปฟาร์มหาใหม่ เทพเจ้าเห็นจะได้เอ็นดูว่า โห เตรียมตัวมาดีนี่หว่า และแล้วก็มาถึงยอดเขาอัมปาโต ลมแรงสะบัด หนาวเข้ากระดูก อุณหภูมิติดลบแบบแช่แข็งไก่ได้ใน 5 นาที ณ จุดนี้ สติสัมปชัญญะของฮวนนิต้าคงเลือนรางเต็มทีแล้วครับ ด้วยฤทธิ์ยา ฤทธิ์เหล้า ความเหนื่อย และการขาดออกซิเจน หรือ hypoxia น้องน่าจะอยู่ในสภาวะ trance หรือภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่น จะได้ไม่กลัวและติดต่อกับวิญญาณได้ง่ายขึ้น หรือจริงๆ คือจะได้เดินขึ้นเขาไหว โดยไม่สติแตกไปซะก่อน มาดูกระดิ่งต่อไป น้องตายยังไง หนาวตาย หรือว่าโดนวางยา ตอนแรกนักวิทย์ก็เดาว่าคงปล่อยให้นั่งหนาวตายไปเอง แบบทรมานน้อยที่สุด hypothermia แต่พอเอาศพเข้าเครื่อง CT สแกนเท่านั้นแหละ โป๊ะเชะ ผลสแกนโชว์ชัดเจนว่ากะโหลกศีรษะด้านขวา เหนือเบ้าตา มีรอยแตกร้าวรุนแรง สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก สรุปคือถูกฟาดด้วยของแข็งครับ คาดว่าเป็นกระบองดาว อาวุธประจำกายของนักรบอินคา ฟาดเปรี้ยงเดียวเข้าที่ขมับขวา ฟังดูโหดร้ายนะ แต่ในมุมของผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่า นี่คือวิธีที่เมตตา หรือ merciful ที่สุดในยุคนั้นแล้ว เพราะการฟาดที่แม่นยำและรุนแรงขนาดนี้ จะทำให้น็อกทันที ไม่รู้สึกเจ็บปวด เหมือนสับสวิตช์ไฟดับพรึบ ดีกว่าปล่อยให้นั่งทรมานกับความหนาวเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่มันก็อดคิดไม่ได้เนอะ วินาทีที่นักบวชเงื้องกระบองขึ้น น้องจะเห็นไหม หรือน้องหลับตาอยู่ หรือน้องเมาจนไม่รู้อะไรแล้ว ขนลุกว่ะ
สิ่งที่น่าสะเทือนใจที่สุดอย่างหนึ่งคือท่าทางของศพ ฮวนนิต้าอยู่ในท่านั่งคุดคู้ งอเข่าชิดอก เหมือนทารกในครรภ์ และมือของน้องกำหมัดแน่นและกอดผ้าคลุมไว้ นักโบราณคดีบางคนบอกว่า มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติของร่างกายที่หนาวสั่น หรือความเจ็บปวดเสี้ยววินาทีสุดท้าย หรือจริงๆ แล้วมันคือความกลัว ลองคิดดู เด็กผู้หญิงคนหนึ่งบนยอดเขาที่หนาวที่สุด โดดเดี่ยวที่สุด ถึงจะถูกบอกว่าเป็นเทพ เป็นผู้เสียสละ แต่ลึกๆแล้ว เธอก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการความอบอุ่น ท่านั่งนี่แหละ ที่ทำให้น้องดูมีชีวิตมากๆ เหมือนนั่งหลับไปเฉยๆ รอคนมาปลุก หารู้ไหมว่าการหลับครั้งนี้ ยาวนานถึง 5 ศตวรรษเลย หลังจากโดนฟาดจนเสียชีวิต ร่างกายของฮวนนิต้าก็ถูกความเย็นระดับติดลบบนยอดเขาทำหน้าที่เป็นตู้แช่แข็งธรรมชาติทันที หิมะตกลงมาทับถม ปีแล้วปีเล่า ศตวรรษแล้วศตวรรษเล่า จากร่างกายเนื้อหนังก็กลายสภาพเป็นมัมมี่โดยธรรมชาติ ไม่ได้ควักไส้ควักพุง แล้วยัดสมุนไพรเหมือนมัมมี่อียิปต์นะ นี่คือความเจ๋งครับ เพราะอวัยวะภายในยังอยู่ครบ ปอด ตับ หัวใจ กระเพาะอาหาร ทำให้เราสามารถ replay ชีวิตน้องได้ หมอสามารถส่องกล้องเข้าไปดูในกระเพาะ และบอกได้เลยว่า มื้อสุดท้ายน้องกินอะไร spoil นะ ผัก ข้าวโพด และก็เศษๆอาหารที่ยังย่อยไม่หมด แสดงว่ากินปุ๊บ ตายปั๊บ ไม่รอให้ย่อยเลย จากการตรวจร่างกายอย่างละเอียด เหมือนจับน้องไปตรวจสุขภาพประจำปี หมอเจอความลับอีกอย่างคือ น้องไม่ได้แข็งแรง100%ว่ะแก ฮวนนิต้ามีอาการของปอดอักเสบ chronic bronchitis เบาๆ อาจจะเพราะสูดควันไฟในบ้าน หรืออยู่ในที่อากาศชื้นแฉะมานาน และยังเจอเชื้อวัณโรค หรือ TB แฝงอยู่ด้วย นี่แสดงให้เห็นว่าต่อให้เป็นเด็กที่ถูกเลือก The Chosen One ก็หนีไม่พ้นโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ บางทีการที่น้องถูกเลือกอาจจะไม่ใช่เพราะสมบูรณ์แบบที่สุดในแง่ร่างกาย แต่อาจจะมีเหตุผลทางการเมือง หรือความเชื่อบางอย่างที่เจาะจงต้องเป็นคนนี้ หรือจริงๆ แล้ว การได้ไปอยู่กับพระเจ้า อาจจะเป็นการปลดปล่อยน้องจากความเจ็บป่วยบนโลกมนุษย์ก็ได้นะ มองโลกในแง่ดีสุดๆ พอน้องดังปุ๊บ ดราม่าก็มาปั๊บ มีประเด็นเรื่องสิทธิ์ในการครอบครองร่างฮวนนิต้า ฝ่ายสหรัฐทีมค้นพบก็อยากเอาไปศึกษาต่อ เครื่องมือพร้อม เทคโนโลยีล้ำ ฝ่ายเปรูเจ้าของประเทศก็บอก เฮ้ย นี่บรรพบุรุษฉัน สมบัติชาติฉัน ต้องอยู่ที่นี่ดิ ชาวบ้านท้องถิ่นแถวนั้นก็บอกว่า การเอาร่างน้องลงมาจากเขาทำให้เทพเจ้าโกรธ เดี๋ยวภัยแล้งจะมาอีก สุดท้ายก็ตกลงกันได้ครับ น้องฮวนนิต้าได้กลับบ้าน ปัจจุบันน้องนอนพักผ่อนอย่างสงบ ในตู้แช่ควบคุมอุณหภูมิลบ 20 องศา ที่พิพิธภัณฑ์มูเซโอซันตูอาริโอสอันดิโนสในเมืองอาเรกิปา ใครไปเที่ยวเปรูต้องไปเยี่ยมนะ นางเป็นเซเลบเบอร์หนึ่งของเมืองเลย แต่ห้ามถ่ายรูปนะจ๊ะ แสงแฟลชอาจทำร้ายผิวพรรณพันปีของนางได้ และล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ ปี 2023 เทคโนโลยีไปไกลถึงขั้นคืนหน้าให้ฮวนนิต้าแล้วครับ ทีมนักวิทย์เขาใช้ข้อมูลกะโหลกศีรษะ มาทำ 3D Reconstruction สร้างหุ่นขี้ผึ้งจำลองใบหน้าตอนมีชีวิตขึ้นมา โอ้โห แก บอกเลยว่าสวย น้องเป็นสาวหน้าคม ผิวสีน้ำผึ้ง แก้มมีเลือดฝาด ดวงตากลมโต ดูมุ่งมั่น แต่ก็แฝงความเศร้านิดๆ พอเห็นหน้านางชัดๆ แบบนี้ มันทำให้ความรู้สึกว่า นี่คือซากศพหายไปเลยครับ มันกลายเป็นความรู้สึกว่า นี่คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยหายใจ เคยหัวเราะ เคยวิ่งเล่นเหมือนน้องสาวข้างบ้านเรานี่เอง มันทำให้เรื่องราวของนาง Impact ต่อความรู้สึกคนยุคปัจจุบันมากขึ้นไปอีกนะ แบบเสียดายจัง อายุแค่นี้เอง ความพีคคือฮวนนิต้าไม่ใช่คนเดียวครับ หลังจากเจอน้อง ลุงโยฮันแกก็เครื่องติด ไปขุดหายอดเขาอื่นอีก แล้วก็เจออีกเพียบ เช่น The Maiden คนละคนนะ ที่เจอที่ภูเขาไฟยูยายาโก อันนั้นเจอสามศพเลย เด็กหญิง เด็กชาย และเด็กเล็ก สภาพสมบูรณ์กว่าฮวนนิต้าอีก สมบูรณ์ขนาดที่ว่ายังมีเม็ดเลือดแดงในเส้นเลือดฝอยอะ มันยืนยันได้เลยว่าพิธีกรรมคาปาโกชะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือทำเล่นครั้งเดียว แต่มันคือ system หรือระบบจัดการความเชื่อที่เข้มแข็ง และโหดร้ายมากๆ ของอาณาจักรอินคา มีการทำกันเป็นสันเป็นสัน ทั่วเทือกเขาแอนดิส ภูเขาทุกลูกอาจจะมีเด็กๆ นอนหลับใหลรอการค้นพบอยู่อีกเป็นร้อยก็ได้นะ ใครจะไปรู้ สรุปแล้วเรื่องราวของฮวนนิต้าบอกอะไรเรา มันง่ายมากที่เราจะมองย้อนกลับไปและตัดสินว่า โห พวกอินคาแม่งโคตรป่าเถื่อนฆ่าเด็กได้ลงคอ แต่เดี๋ยวก่อน ลองมองในมุมพวกเขาดู ในยุคที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ว่าทำไมแผ่นดินถึงไหว ทำไมลาวาถึงไหล ความศรัทธาคือสิ่งยึดเหนี่ยวเดียวที่ทำให้สังคมไม่แตกตื่น การเสียสละหนึ่งชีวิตเพื่อรักษาคนอีกหลายล้าน ในสมการของพวกเขา มันคือความชอบธรรม ฮวนนิต้าไม่ได้ตายเปล่าในสายตาคนยุคนั้น นางคือวีรสตรี และในสายตาคนยุคนี้ นางก็คือครูใหญ่ที่สอนให้เรารู้จักประวัติศาสตร์ ร่างกายมนุษย์ และความเปราะบางของชีวิต ร่างของนางที่ถูกแช่แข็ง เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์เรายอมทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด และความเชื่อมั่น ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยปีก็ตาม วันนี้ถ้าใครรู้สึกท้อแท้กับชีวิต เจอปัญหาหนักหน่วง ลองนึกถึงฮวนนิต้าดู เด็กสาวที่ต้องแบกความหวังของคนทั้งชาติ เดินขึ้นยอดเขาสูงไปตายเพียงลำพัง ถ้าเธอใจสู้ขนาดนั้น ปัญหาของเราเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องแฟน จิ๊บจ๊อยไปว่าไหม จบการรายงานสำหรับวันนี้ ใครชอบเรื่องพีคๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะพาไปขุดเรื่องอะไรอีก รอติดตาม สำหรับวันนี้ขอตัวไปหาเสื้อกันหนาวใส่ก่อน หนาวแทนฮวนนิต้า บ๊ายบาย